รู้ไหมครับว่าเชียงใหม่ที่เราเห็นทุกวันนี้ครั้งหนึ่งเคยถูกทิ้งให้เป็นเมืองร้างนานถึง สิบห้า ปีนะครับไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เลยมีแต่สัตว์ป่าเดินเพ่นพ่านจุดเริ่มต้นคือปี สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง เมื่อบุเรงนองยกทัพมาตีล้านนาเปลี่ยนเชียงใหม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นพม่านานกว่า สองร้อย ปี ช่วงแรกก็ยังดีอยู่นะครับแต่ยุคหลังที่พม่าปกครองโดยตรงก็ได้กดขี่ขูดรีดภาษีและเกณฑ์แรงงานจนคนเชียงใหม่แทบไม่เหลือเลยในปี สองพันสามร้อยหก พม่ากวาดต้อนผู้คนไปจนหมดเชียงใหม่ทรุดโทรมถึงขีดสุดบ้านเมืองยับเยินจนกระทั่งพระเจ้ากาวิละตัดสินใจสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อรวบรวมพลังกอบกู้เอกราชหลังจากนั้นชนะศึกแต่คนก็ไม่พอนะครับพระเจ้าตากสินจึงตัดสินใจเด็ดขาดสั่งให้ทิ้งเมืองเชียงใหม่ให้ร้างเพื่อไม่ให้พม่ากลับมาใช้เป็นฐานที่มั่นได้อีก สิบห้า ปีเต็มๆที่เชียงใหม่กลายเป็นป่าดงดิบตึกรามบ้านช่องถูกธรรมชาติยึดครองรอคอยวันเวลาที่จะฟื้นคืนเมื่อถึงยุครัตนโกสินทร์พระเจ้ากาวิละได้รับภารกิจให้กลับมาปลุกชีพเชียงใหม่ด้วยนโยบายเก็บผักใส่ซาเก็บข้าใส่เมืองท่านกวาดต้อนพี่น้องไทยใหญ่ไทยลื้อและชาวยองให้มาเติมเต็มลมหายใจให้เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งเชียงใหม่ในวันนี้คือผลผลิตของความอดทนและการต่อสู้เราไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวนะครับแต่เราคือเมืองเชียงใหม่เมืองแห่งประวัติศาสตร์หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจให้เชียงใหม่แชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ